สวัสดีครับพบกับผม Dr.Rails วันนี้ผมอยู่สถานีชุมทางแก่งคอยนะครับ วันนี้ผมจะมียกตัวอย่างหนึ่งเคสให้ฟังกันนะครับแต่ว่าเป็นการที่เราจะนำเสนอในเชิงทางวิชาการแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ยึดติเพื่อก่อนหรืออะไรก็ตามทีนะครับแต่วันนี้จะชี้เห็นว่าอะไรที่มันควรจะเป็นแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตอนนี้ผมอยู่อยู่บนทางรถไฟที่อยู่บนทางอยู่ในเขตสถานีซึ่งจะเห็นในเขตสถานีตรงนี้นะครับ ดังนั้นในเขตสถานีเนี่ยก็จะมีทางประทานกับทางหลีกใช่ไหมครับซึ่งบริเวณนี้จะเรียกว่าบริเวณที่รถเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาจอดแล้วก็ออกตัวได้ซึ่งก็จะมีรถขนสินค้ารถโดยสารอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็จะแล้วแต่ปริมาณความถี่ของ รถที่จะเข้ามาจอดเขาเรียกว่า headway นะครับทีนี้ในการรถไฟเนี่ยนะครับก็จะใช้รางเนี่ยเกรดเดียวก็คือ อาร์ สองหกศูนย์ ในทั้งทางประทานและก็ทางหลีกนะครับซึ่งปัญหาหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้คือดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เขาเรียกตรงนี้ว่ารอยล้อดิ้นหรือว่า Wheel burn นะครับรอยล้อดิ้นหรือว่า wheel burn ซึ่งก็จะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าแค่จุดเดียวก็แสดงว่าอะไรครับเกิดจากการออกตัวในขณะนั้นคือล้อกำลัง scratch ก็คือการหมุนคือดิ้นทำให้เกิดการกัดลงไปนะครับด้วยน้ำหนักของรถและกัดลงไปในในในหัวรางดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับในเขตสถานีซึ่งเป็นจุดที่เป็นทางหลีกหรือทางประทานก็ตามแต่ที่มีการประเมินว่าบริเวณนี้หรือสถานีนี้ headway มันเยอะก็คือรถวิ่งเข้าวิ่งออกเยอะเนี่ยนะครับนะครับก็จะทำให้เกิด wheel burn พวกนี้เกิดขึ้นอย่างนั้นก็เปลี่ยนรางพวกนี้จากเกรด อาร์ สองหกศูนย์ ให้เป็น อาร์ สามห้าศูนย์ เอส ที เป็นอย่างน้อยซึ่งเป็นรางหัวแข็งซึ่งจะช่วยลดปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะครับและรวมไปถึงเรื่องของ ในโค้งทางแคบนะครับโค้งทางแคบที่มีการมีค่าขยายเช่นโค้งที่มีรัศมีต่ำกว่าหกร้อยลงมาหรือที่มีค่าความชัน นะครับมากๆเช่นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ที่มีความชันสูงซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของรอยล้อดิ้นหรือรอยล้อกัดรางพวกนี้ได้นะครับก็เปลี่ยนมาใช้ อาร์ สามห้าศูนย์ เอส ที อย่างน้อยอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับอันนี้จะทัวร์ลงผมนะ <laughs> โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ